และตอนนี้นะฮะเพลงที่เราได้ยินอยู่นี้นะก็เป็นเพลงเตือนว่ากำลังจะมี
พาเลทมาแล้ว
มาแล้วเหรอ พาเลทกำลังจะมาแล้วนะฮะตื่นเต้นมากเลยตอนแรกนึกว่าฝนตกแล้วเราจะไม่ได้ดูพาเลทนะ
เออ
แต่ว่าอยู่ๆพนักงานเขาก็เรียกเขาว่าให้มาเริ่มตัวเขาบอกปลิสปลิสปลิสแต่ว่ามีพาเลทนะอุ้ยดีใจจังเลยอ่ะ เดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับ มาแล้ว เป็นไงบ้างคะพี่จ้าประทับใจอ่ะ
หนุกประทับใจ
จะร้องไห้
คือมาที่เนี้ยก็เหมือนมาครบแล้วถึงแม้จะไม่ได้เล่นเครื่องเล่นครบอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ได้เจออะไรครบแล้ว
ใช่ จริง คือประทับใจมากคือไม่คิดว่า จะได้ดูพาเลทอ่ะดีใจจะร้องไห้
กำลังใส่ฝน
คือแบบฝนมันตกหนักมากนะแต่ว่าตัวมัสคอตเขาใส่แบบว่าพลาสติกคลุมนะครับ
ใช่ มีที่กันลื่นข้างหลังเห็นไหมที่เขามี
ใช่
ที่ดึงข้างหลัง
นี่ทุกคนก็เดินตามพาเลทไปนะครับ
ตบมือข้างกลางสายฝน
ไปงั้นเราตามไปกันบ้างดีกว่านะฮะ
เออหรือว่าเขาจะมีอะไรปิดท้ายหรือเปล่าวะ
แล้วเจอกันไป
ไป